สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ เรากลับมาอีกแล้วนะครับกับวิชา คณิตศาสตร์นั่นเอง คณิตศาสตร์กับครูอาร์มอีกแล้วนะครับ นักเรียนจำได้หรือเปล่าครับว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเรียนเรื่องอะไรกันลูก เรื่องอะไรครับ เรื่องการบวกนั่นเอง ใช่ไหมลูกและนักเรียนคิดว่าวันนี้นะครับเราจะเรียนเรื่องอะไรครับ การบวกแล้วก็ต้องมีการลบนั่นเองนี่นะครับเราจะเรียนเรื่องการลบจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน 100,000 นั่นเอง ไม่เกิน 100,000 เลยนะครับหลักจะเยอะมาก ดังนั้นต้องตั้งใจเรียนนะครับการลบกับการบวกนะครับ เหมือนกันเลยนะครับคล้ายๆกันโดยที่เวลาเราตั้งบวกหรือตั้งลบนะครับ จำนวนแต่ละจำนวนเนี่ย ของแต่ละหลักอะลูกต้องตรงกันไหม ต้องตรงกันใช่ไหมครับ ถ้าหลักไม่ตรงกันเราจะคิดเลขออกมาได้ไหมครับ ไม่ได้ใช่ไหมแล้วใครรู้บ้างว่าการลบเนี่ยเราควรลบจากหลักไหนก่อนครับ หลักหน่วยหลักพันหลักร้อยหลักสิบหรือหลักหมื่นครับ หลักหน่วยใช่ไหมลูกเพราะว่าการบวกก็ลบจากหลักหน่วยการลบก็เริ่มจากหลักหน่วยเหมือนกัน วันนี้นะครับเราจะเรียนเรื่องการลบที่ไม่มีการกระจายนั่นเอง เป็นยังไงมาดูกัน ประโยคสัญลักษณ์นะครับมาดูประโยคสัญลักษณ์ก่อนประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ที่ครูนำมาเป็นตัวอย่างนะครับคือ 47,328 ลบ 35,104 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะครับนี่คือประโยคสัญลักษณ์ของเราที่เราจะ เรียนกันในวันนี้ มาดูกัน ขั้นที่1นะครับเขาบอกว่ายังไงลูก ขั้นที่1เขาบอกว่าให้ลบในหลักหน่วยก่อน หลักหน่วยไหนนักเรียนดูบนหน้าจอนะครับหลักหน่วยคืออะไรลูกอะไรลบกับอะไร8ลบ4ใช่ไหมเดี๋ยวครูใส่กรอบไว้ให้8ลบ4ตรงนี้ใช่ไหมลูก8ลบ4ใครรู้บ้างว่า8ลบ4เหลือเท่าไหร่ ใครงงนะครับชูนิ้วขึ้นมา8นิ้วแบบนี้แบบครู แล้วลบ4ลบมันต้องหายไปใช่ไหมครับมันต้องน้อยลงลบ4ลบนักเรียนนับพร้อมกันนิ้วที่1 2 3 4เหลือเท่าไหร่ลูก เหลือ4ใช่ไหมครับแสดงว่าในหลักหน่วยเหลือ4ต่อมา ลบในหลักอะไรครับ ต่อมาเราต้องลบในหลักไหนลูก หลักสิบ หลักสิบเนี่ยในกรอบที่ครูใส่ไว้ใช่ไหมครับคือ2ลบ0 2ลบ0ได้เท่าไหร่ครับ2ลบ0ได้2นั่นเอง ใช่ไหมครับ2ลบ0ได้2นักเรียนจำให้ดีนะครับจำนวนใดก็แล้วแต่นะลูก1 2 3 4 5 6 7 8 9ลบ0เนี่ยจะได้ตัวเดิมนะครับเช่น1ลบ0ก็ได้1 2ลบ0ก็ได้2 3ลบ0ก็ได้3 4ลบ0ก็ได้4นะครับ เห็นไหมลูก วิธีการลบง่ายมากนะครับอ่ะ2ลบ0ได้2ต่อมาใครรู้บ้างว่าเราต้องลบในหลักไหนครับ หลักร้อยหลักร้อยก็คือ3ลบ1นั่นเอง ใครรู้บ้าง3ลบ1ได้เท่าไหร่เลขนี้ง่ายมาก3ชูขึ้นมา3นิ้วใช่ไหมลูกถ้างงชูขึ้นมา3นิ้ว จากนั้นลบไป1ตึ้ง เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ2ถูกต้อง เหลือ2นะครับใส่2ให้ตรงกับหลักร้อยนะลูก หนูลบหลักไหนหนูต้องเขียนผลลัพธ์ให้ตรงกับหลักนั้นนะครับเพื่อที่จะไม่งงเวลาเขียนวิธีทำครูเคยสอนไปแล้วใช่ไหมลูกว่าให้เขียนให้ห่างกันหน่อยนะลูกไม่ต้องเขียนใกล้กันมากเพื่อที่นักเรียนจะได้รู้ว่า นักเรียนบวกถึงหลักไหนแล้วหรือลบถึงหลักไหนแล้วนะครับเนาะอ่ะต่อมา นักเรียนคิดว่าเราลบจากหลักไหนต่อครับเพราะเราลบจากหลักร้อยไปแล้วต่อไปก็ต้องเป็นหลัก พัน7ลบ5ได้เท่าไหร่ครับ7ลบ5ได้ เท่าไหร่ได้อะไรได้อะไรได้อะไร ได้2ถูกต้องเก่งมาก7ลบ5ได้2นะครับใส่2ไว้ในหลักพัน ขั้นตอนสุดท้ายแล้วใครรู้บ้างว่าเราลบในหลักไหนต่อครับ หลักหมื่น4ลบ3ในหลักหมื่นได้เท่าไหร่ครับ ได้อะไรได้เท่าไหร่ ได้1นั่นเอง ดังนั้นนะครับ 47,328 ลบ 35,104 นะครับเท่ากับ 12,224 นั่นเอง เก่งมาก ไม่ยากใช่ไหมลูกการลบเนี่ย การลบแบบไม่มีกระจายง่ายมากๆนะครับครูเชื่อว่าพวกเราเนี่ยเคยทำมาแล้วต้องทำได้แน่นอน อันนี้อาจจะเป็นการทบทวนความรู้เดิมโดยที่การลบของเรานะครับจะมีถึงหลักหมื่นเลยมันเยอะนะครับตัวเลขมันเยอะนักเรียนอาจจะตั้งหลักผิดหลักถูกดังนั้นต้องค่อยๆตั้งนะครับใจเย็นๆอ่ะ ตัวอย่างที่1นะครับ 7,528 ลบ 3,416 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ วิธีทำเหมือนเดิมเอาอะไรตั้งลูก 7,528 ตั้งก่อน เครื่องหมายลบ ลบเท่าไหร่ลูก 3,416 อ่ะ8ลบ6ได้เท่าไหร่ครับ8ลบ6ได้2ใช่ไหมลูก8ลบ6ได้2 2ลบ1ในหลัก10เท่าไหร่ลูก2ลบ1 2ลบ1ได้เท่าไหร่ครับ2ลบ1ได้1ใช่ไหมลูกง่ายๆเลย5ลบ4ล่ะ5ลบ4 5ลบ4ก็ได้1 7ลบ3ได้เท่าไหร่ครับ7ลบ3บนหน้าจอของเรา7ลบ3ได้เท่าไหร่ ได้4นั่นเองอ่ะเดี๋ยวนักเรียนมาดูตอบว่าตอบยังไง ดังนั้นนะครับ 7,528 ลบ 3,416 เท่ากับ 4,112 นั่นเอง ตอบนะครับนักเรียนต้องเขียนเลขไทยด้วยนะลูก ตัวอย่างที่1ผ่านไปแล้วมาดูตัวอย่างถัดมานะครับอ่ะ ตัวอย่างข้อนี้เขาบอกว่า 46,396 ลบ 23,153 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม วิธีทำนะครับอะไรตั้งลูก 46,396 ตั้งลบกับ 23,153 นั่นเอง6ลบ3ได้6ลบ3ได้3 9ลบ5ได้เท่าไหร่ครับ9ลบ5ได้4 3ลบ1ล่ะ3ลบ1ได้2 6ลบ3ได้เท่าไหร่ครับ6ลบ3ได้3แล้ว4ลบ2ล่ะลูก4ลบ2 4ลบ2ได้2ดังนั้นนะครับ 46,396 ลบ 23,153 เท่ากับ 23,243 นั่นเอง นักเรียนครับเวลานักเรียนลบนะลูก นักเรียนต้องใจเย็นๆนะครับค่อยๆคิดตั้งหลักให้ตรง ค่อยๆลบเลขนะครับเพราะว่าหลักมันเยอะนักเรียนจะลบผิดในหลักไหนก็ได้นะครับสมมุตินักเรียนคิดเลขในหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันมาถูกหมดเลยแต่ถ้าพอถึงหลักหมื่นนักเรียนคิดผิดปั๊บเนี่ย ข้อนี้นักเรียนก็ผิดไปเลยนะครับดังนั้นต้องใจเย็นๆค่อยๆคิดทีละข้อนะครับไม่ต้องรีบร้อน เพราะว่าคณิตศาสตร์เนี่ยลูก มันไม่ได้ยากอยู่ที่ว่าเรา ละเอียดหรือเปล่านะครับเราต้องดูตัวเลขดูหลักให้ละเอียดนะลูกว่าอยู่ในหลักไหนตัวเลขอะไร ถ้าเราเขียนโจทย์ผิดหรือเขียนหลักผิดเมื่อไหร่ โจทย์ข้อนั้นก็ผิดไปเลยนะครับถึงหนูทำได้แต่ถ้าเขียนผิดมันก็คือผิดนะลูก มาดูการบ้านกัน การบ้านนะครับนักเรียนทำใส่สมุดเหมือนเดิมเหมือนเรื่องบวกเลยนะครับทำใส่สมุดนะลูก ไม่ยากใช่ไหมครับ ทำใส่สมุดเขียนวิธีทำเขียนโจทย์เขียนวันที่อะไรให้เรียบร้อยนะครับ เอามาดูโจทย์ข้อที่1ก่อนดีกว่า ที่1นะครับ 29,990 2,999 นะครับลบ 1,235 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมใช่ไหมลูก อันนี้คือข้อที่1นะครับข้อที่2คือ 8,888 ลบ 6,541 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมนะครับ การบ้านนะลูกครูให้เราแค่2ข้อนะครับดังนั้นมันไม่เยอะเลยครูเชื่อว่าพวกเราทำได้แน่นอน อยู่ที่พวกเราจะตั้งหลักถูกหรือเปล่า คิดเลขถูกหรือเปล่านะครับค่อยๆคิดใจเย็นๆอ่ะ แล้วก็ช่วงนี้นะครับโควิดระบาดหนักมากมีคนติดเยอะนะครับขอให้นักเรียนนะลูกล้างมือให้สะอาดนะลูกล้างมือให้สะอาดนะครับอย่าไปเล่นในที่ที่ชุมชนที่คนเยอะนะครับ หมั่นดูแลตัวเองกินอาหารที่มีประโยชน์นะครับแล้วก็ ตั้งใจเรียนนะลูกเนาะหน้าที่หนูคือเรียนดังนั้นหนูต้องตั้งใจเรียนนะลูก สำหรับวันนี้นะครับครูขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ